เปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินวันนี้คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าธุรกิจที่จะพามาเจอกันในวันนี้เนี่ยไอเดียของเขาว้าวมากจริงๆนะฮะเพราะเขาคือเจ้าแรกเลยนะครับที่นำขยะจากอุตสาหกรรมยานยนต์อย่าง wrapping film หรือว่าฟิล์มที่เราใช้เปลี่ยนสีรถยนต์เนี่ยนะฮะนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีความสวยมีความเก๋และก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหรือว่าของตกแต่งบ้านด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะสร้างยอดขายต่อเดือนถึง สองแสน บาทเลยทีเดียว คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณแพรวาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีนะฮะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าไอเดียนี้ว้าวมากจริงๆนะครับผมเห็นว่าเป็นการใช้ wrapping car นำมา upcycling นะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันเป็นของ decoration อะไรแบบนี้ด้วย อยากให้แนะนำธุรกิจของเราให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยครับ
เป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ Glisten ค่ะ หลักๆ แล้วเราก็จะทำ upcycling product from automotive waste
ครับ
waste ของเราเนี่ยมาจาก wrapping car film ค่ะ ปัจจุบันก็ทำเป็นสินค้า lifestyle fashion แล้วก็ home decoration ค่ะ
เทรนด์ upcycling เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเราเห็นในท้องตลาดมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นกางเกงเป็นกระเป๋ารองเท้าอะไรเต็มไปหมดเลยของเรามีความว้าวแตกต่างยังไงจากที่ตลาดเขามีกันอยู่ครับ
ว้าวแรกก็คือสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้า upcycling from automotive waste ซึ่งผลิตจากตัว wrapping car film แล้วก็ในส่วนของว้าวที่สองนะคะ คือเราผลิตด้วยงานคราฟต์ค่ะจากช่างฝีมือคนไทยค่ะ แล้วก็ในส่วนของว้าวที่สามนะคะ สินค้าของเราเนี่ยทนทานนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ว้าวที่สี่เนี่ยวัสดุของเราเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืมตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นตัวของกระเป๋าค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าแฟชั่นต่างๆ แล้วก็ขยับไปทำเป็นสินค้าประเภท Home Decoration ปัจจุบันก็จะมีตัว Wall Art ของตกแต่งผนัง แล้วก็จะมีโคมไฟ ตัว Partition ก็จะทำเป็นเหมือนฉากกั้นห้อง
พูดถึงที่มาที่ไปกันบ้างดีกว่านะฮะเป็นยังไงมายังไงเราถึงมาทำสินค้าตรงนี้ได้ครับ
เราก็มีความสนใจในเรื่องของวัสดุ แล้วก็การออกแบบวัสดุต่างๆ ตามศาสตร์ที่เราได้เรียนมา โดยปัจจุบันเทรนด์เรื่องของ บี ซี จี อ่ะมันกำลังมา แล้วเราก็มีความสนใจว่าวัสดุไหนล่ะที่เราอยากนำมา experimental แล้วก็ทำการทดลองกับวัสดุหลากหลายมาก จนมาลงตัวที่ตัว wrapping car film
wrapping car ที่เราพูดถึงเนี่ยมันได้มายังไง
ปัจจุบันเนี่ยเรามี partner นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้าน wrapping car film ต่างๆ ในกรุงเทพและปริมณฑล
เราได้ material มาเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้ได้เลยไหมหรือว่าเราต้องมีกระบวนการอย่างอื่นก่อน
ในขั้นตอนของ process กระบวนการเนี่ยเราจะต้องนำมาทำการ cleaning ก่อน เพื่อให้เกิดความสะอาด แล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตด้วยการนำมาทำให้มันเป็นเป็นเส้นหรือมีความยาวมากพอที่เราจะเข้าสู่กระบวนการของช่างฝีมือที่เราจะใช้เทคนิคของ ไม่ว่าจะเป็นการสาน การถัก การทอ
feedback เป็นไงบ้าง
feedback เป็นตลาดต่างชาติ ก็คือค่อนข้างแปลกใจ จากเทคนิคที่มีอยู่ในท้องตลาดปัจจุบัน ในโซนยุโรปก็จะเป็นฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็อิตาลีค่ะ อย่างในเอเชียที่ไปมาก็จะมีญี่ปุ่นค่ะสิงคโปร์
อืม
แล้วก็ตลาดอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออินเดียค่ะ
อืมแล้วไปได้ยังไงอ่ะตลาดต่างประเทศ
ก็หลักๆแล้วค่ะ จะเป็นในส่วนของอีเวนท์ที่เกี่ยวกับ บี ซี จี แล้วก็ Circular Economy นะคะ โดยตัว Material ของเราเนี่ยได้รับความสนใจจาก เอฟ วัน นะคะ ติดต่อเข้ามาให้ทำเป็น Special Gift ให้กับงานแข่งขัน ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีโอกาสหนึ่งค่ะของ Glisten
ต้องบอกนะฮะว่าไอเดียว้าวมากๆแล้วก็ไปว้าวถึงต่างประเทศไกลด้วยนะครับผมอย่างนี้ยอดขายก็ว้าวด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ หลักๆอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทต่อเดือนค่ะ
และคิดว่ายังไงบ้างฮะตลาดในประเทศไทยตอนนี้ยังจะต้องพัฒนาอีกเยอะไหมแล้วก็มองเป้าหมายในอนาคตว่ายังไงบ้างฮะ
สำหรับตลาดในไทยอะค่ะ หนูมองว่าเรายังเติบโตได้อีก เราสามารถที่จะขยับจากตัวแบรนด์ Glisten คนเดียวเนี่ย เรามีเพื่อนเยอะขึ้น ที่จะพาเราไปสู่การขยายการตระหนักรู้ว่าสินค้าตัวนี้มันคืออะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป้าหมายในอนาคตอะของหนูก็คือหลักๆเลยคือการลดขยะ อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากพัฒนา Push Up Brand อะให้มันเป็น global stage มากขึ้น สามารถที่จะไปทำงานร่วมกับแบรนด์ใหญ่ๆได้ หรือสามารถที่จะ Push Up ตัวแบรนด์ให้ยืนอยู่ในระดับแนวหน้า
คุณแพรวาเนี่ยเป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้เข้าร่วมโครงการ Step and Boost Up โปรแกรม สองพันยี่สิบสาม กับธนาคารออมสินด้วยและนอกจากนี้เรายังได้รางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็เราได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ จากรอบคัดเลือกเนาะ หนึ่งพัน ทีมแล้วก็มาเป็น
ครับ
แปดสิบ ทีมค่ะ แล้วก็มาเข้าสู่รอบ สิบ ทีมสุดท้ายค่ะ จนเราก็ได้ไป pitching เนาะ เราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาค่ะ สำหรับการเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ขอบคุณที่ทางออมสินนะให้โอกาสสำหรับแบรนด์ Glisten น่ะได้ทุน แล้วก็ได้รับการโปรโมทเพื่อที่จะพัฒนาตัวแบรนด์ให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ
แน่นอนว่าได้ประโยชน์มากมายนะครับเปิดวาร์ปคุณผู้ชมหน่อยฮะอยากจะติดตามแบรนด์ Glisten บ้างดูผลิตภัณฑ์ต่างๆ
Glisten เนี่ยก็จะมีเพจ Facebook GLISTENDESIGN ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ เป็น glisten dot th ค่ะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้ ถ้าหลักๆสินค้า Glisten ทั่วไปจะจัดแสดงที่ Icon Craft ค่ะ แล้วก็ไปวางขายอยู่ที่ Club ทเวนตี้วัน ที่สยาม Discovery ค่ะ
ครับผมแน่นอนนะฮะว่าเรื่องของธุรกิจแบบนี้นะฮะไอเดียดีๆแบบนี้หลายคนครับมีอยู่ในหัวอยู่แล้วนะฮะมีแผนภาพธุรกิจที่ชัดเจนมากแต่ว่าอีกหนึ่งอุปสรรคที่สำคัญในการทำธุรกิจของหลายๆคนนั่นก็คือเรื่องของเงินทุนคุณผู้ชมครับถ้าดูรายการเราอยู่ตอนนี้สบายใจได้เลยนะฮะสามารถติดต่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อเพื่อการลงทุนและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ได้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาเลยนะฮะหรือว่าเข้ามาติดต่อสอบถามรวมถึงศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับและแน่นอนนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแพรวามากๆนะครับที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้ผมกับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
แน่นอนคุณผู้ชมครับกับเปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสิน อี พี ต่อไปจะพาไปเจอธุรกิจไหนพาไปที่ไหนและธุรกิจจะว้าวขนาดไหนติดตามให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ผมไทยคุณแพรวาและธนาคารออมสินขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ